ทอดนะคะ เสร็จเรียบร้อย เตรียมเสิร์ฟเลยค่ะ ไปค่ะ ไปวันเกิดเพื่อนค่ะ ทำไปงานวันเกิดเพื่อนนะคะ เรียบร้อยค่ะ ผัดไทยเสร็จเรียบร้อยค่ะ อันนี้ก็ทอดปอเปี๊ยะค่ะ ยายายา นี่ก็เส้นผัดไทยค่ะ เส้นผัดไทยเนี่ย ผัดหมดนี้เลยนะคะ นี่ก็เส้นผัดไทยค่ะ ผัดเยอะๆเลยประมาณสามกิโลค่ะ อันนี้ก็เป็นซอสที่แม่ Amon ทำไว้นะ แม่ Amon ก็จะเทใส่ไปเลยค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ เป็นซอสนะคะ ที่แม่ Amon ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ อันนี้ทำซอสค่ะ ซอสน้ำจิ้ม นี่ค่ะ ค่ะ ใส่ถั่วงอกแล้วก็ใส่ถั่วดินค่ะ ก็ ใส่ไก่ข้างบนก็เสร็จแล้วค่ะ อันนี้น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม อันนี้เป็น น้ำจิ้มปอเปี๊ยะนะคะ Amon ทำเองนะคะ อันนี้ก็ จะเป็นผัดไทยที่แม่ Amon ผัด Amon ก็ใส่ไอ้ถั่วดิน ถั่วลิสง บดใส่ไปเรียบร้อยแล้วใส่ถั่วงอก เดี๋ยวก็ใส่ต้นหอมผักชีโรยหน้า ใส่ไข่โรยหน้า แล้วก็ใส่ไก่ที่แม่ Amon ผัดไว้ตั้งแต่ต้น ก็เสร็จค่ะ ผัดไทยกระทะใหญ่ค่ะ วันนี้ จะไปวันเกิดเพื่อนค่ะ ผัดไปวันเกิดเพื่อนนะคะ
Feel sexy, feel exciting. Why would a woman want to marry you?
Behouden je glazen hun glans en stralen ze nog lang als nieuw.
Vaatwasmachine in de weg staan. Gebruik Finish Machinereiniger. Lost vetresten op voor een schone en doeltreffende machine. Finish Machinereiniger tijdens de vaatwasbeurt.
Engie wil je deze winter zo goed mogelijk bijstaan. Maar niet door nog eens te zeggen dat je het licht moet uitdoen. Wel komen we met de Check and Save, een online tool van Engie om je energieverbruik nauwkeurig op te volgen en zo het resultaat van je inspanningen te zien. Ontdek hoe we nog meer helpen op engie punt be. Doe mee met Engie.
Voor één week. Voelt je verkoudheid aan als een veroordeling.
Edelachtbare, ik heb Nesivine.
Nesivine begint te werken na vijfentwintig seconden en verlost je twee dagen eerder van je verkoudheid.
Haide! Nu vrei?
Nu, hai.